สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็ผมมา รดน้ำต้นปาล์มผมนะครับ ท่อผมอยู่ที่นู่นนะครับ ผมจะให้น้ำเข้ามาในร่องร่องทางที่ผมเอารถ บรรทุกลูกปาล์มมาอย่างนี้นะครับนะครับ ก็ น้ำก็จะเข้ามาในสองร่องนี้นะครับนะครับ เพราะว่าไม่ ฝนมันตกแรงครั้งใหญ่ไปก็ยี่สิบวันแล้วนะครับ ก็พื้นที่ก็ผมจะไม่ให้มันแล้งนะครับผมจะรดน้ำผมเอาไว้เรื่อยๆนะครับ เพื่อ ให้ต้นไม้ของผมทั้งสองด้านนี้นะครับ มีความชุ่มชื้นนะครับนะครับ เพราะว่า ของผมมีน้ำนะครับ ผมทำได้นะครับของผมผมมีน้ำเนาะผมทำได้นะครับ นะครับ อของผมนี่หลอดของผมลึกนะครับ น้ำผมจะมีตลอดนะครับ ก็ถึงตรงนู้นเนาะตรงหมาตัวขาวๆเดินอยู่นู่นนะครับนะครับ ก็ ผมจะมีเด็กๆเล่นน้ำขำๆอย่างนี้นะครับเขาโดนน้ำแล้วเขาก็ เล่นตามเรื่องของเขานะครับเราก็ ก็ไปดูตรงนู้นเลยนะครับตรงนู้นเลยนะครับว่า เออ ผมต่อผ้าใบแล้วก็ผ่านผ้ากรองน้ำมายังไง เพราะว่าน้ำผมต้องกรองผ่านผ้ากรองนะครับนะครับ น้ำก็จะทะลักมาอย่างนี้แล้วลงไปที่บ่ออย่างนี้นะครับนะครับ อย่างนี้เนาะนะครับ เพราะว่า ผมไม่ให้ กุ้งฝอยหรือว่าปลากระดีปลาหมอนะครับนะครับ อ่าลูกๆปลานะครับ เข้าไปในบ่อผมเนาะผมจะผ่านผ้ากรองน้ำไปนะครับนะครับ ให้เห็นอย่างนี้เนาะนะครับเนี่ยนะครับน้ำก็ เริ่มล้นปีออกไปที่นู่นแล้วนะครับ ที่ที่บ่อกุ้งกำกามผมเนาะกำกามเล็กที่ผมทำไว้นะครับ อ่ะมาไปกับผมอย่างนี้เลยนะครับ ยาวๆอย่างนี้เลยนะครับนะครับ ก็ของผมก็เป็นแบบนี้นะครับนะครับ ใน ร่องน้ำทั้งสองรอยล้อรถนี่ก็ จะ เป็นร่องนะครับ เป็นร่องแล้วก็น้ำมันจะเข้ามาขังได้นะครับนะครับ สร้างความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้ของผมนะครับนะครับ ผมก็จะทำอย่างนี้นะครับ ประจำนะครับ เดือนหนึ่งผมก็จะมาทำทีหนึ่งนะครับ ก็ให้ดูต้นไม้เนาะ ตอนนี้นะครับ จะตัดได้ประมาณอีกห้าวันสิบวันนะครับอันนู้นตัดเป็นพฤษภานะครับ อันนี้เป็นดอกตัวผู้เนาะนะครับ ดอกตัวผู้กับดอกตัวเมียอยู่ด้วยกันนะครับ ก็ จะมีลูกหมาผมเขาก็ชอบเล่นน้ำแล้วก็มาโดดกัดขาไอ้มดแดง นี่นะครับเขาจะชอบ ให้ดูสองตัวนี้ โดนน้ำแล้วไอ้ตัวนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ยังเดินนิ่งๆอยู่นะครับ แต่ไอ้นี่ มดแดง ไอ้เจ้ามดแดงนี่มันดื้อนะครับ ก็ เขาก็จะมาด้วยอย่างนี้นะครับนะครับ ดื้อซนไปตามเรื่องของเขานะครับ เห็นน้ำก็ เล่นน้ำไปเรื่อยๆไปนะครับ ก็ให้เห็นเนาะอย่างนี้นะครับนะครับ ก็ อ่ะผมจะ น้ำก็จะทะลุ นะครับ ทะลุไปอย่างงู้นนะครับ เนาะทั้งสองฝั่งเนาะนู่นด้วยนะครับ ทั้งหมดนะครับ น้ำจะทะลุไปนะครับ ก็ ผมจะอัดน้ำเข้ามาอย่างนี้นะครับนะครับ โดยที่ผมจะไม่ ใช้สปริงเกิลหรือว่าไม่ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ผมจะใช้การอัดน้ำมาแบบนี้นะครับ นะครับ พอมันเต็มแล้วน้ำก็จะไหลย้อนกลับไปนู่นนะครับไปที่ท่อตั้งอยู่เนาะนะครับ ก็ให้เห็นอย่างนี้นะครับ มาเนาะ ท่อสูบน้ำ เห็นเป็นพื้นที่แบบนี้นะครับ ก็ต่อผ้าใบมาอย่างนี้นะครับมาเนาะนะครับ ก็น้ำก็จะไหลกลับนะครับคือเขาเต็มแล้วนะครับเขาดันเขาดันไปช้าแล้วเขาก็จะดันกลับน้ำกลับมานี่นะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่สูงนะครับนะครับ ก็ ให้เห็นพื้นที่แบบนี้นะครับผมจะเติมน้ำของผมแบบนี้ประจำนะครับรดน้ำต้นไม้ไปด้วยแล้วก็เติมน้ำบ่อกุ้งผมไปด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ